สังคมไม่ยอมรับ เพราะว่า ก็อยากเกิดจากที่เราติดยาเราคุมตัวเองไม่ได้ เราต้องคุมตัวเองให้ได้อยู่ก่อนนะครับก่อนที่เราจะทำอะไรอย่างอื่นเนี่ย ยาเสพติดเนี่ยเป็นสารชนิดร้ายแรง ก็ขอย้าย เด็กโรงเรียนพิมพ์เนี่ยอย่ามายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด บุหรี่ก็เป็นยาเสพติดใบจากก็ยาเสพติด ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดจากการที่เรากินเข้าไปการที่เราเสพเข้าไป มันจะทำให้อารมณ์เราเนี่ยมันอยู่ไม่นิ่งมันคุมตัวเองคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ฝั่งผู้หญิงไม่มีปัญหาครับลอง ตัวเตือนไปแล้วใช่ไหมวันนั้นเตือนไปแล้ว แต่ฝั่งผู้ชายเนี่ย คือถ้า หยุด น่าจะยากเพราะว่า มันติด สารยาเสพติดเนี่ย มันน่าจะ ใช้ผู้คุมไม่ใช่ผู้คุมใช้ตัวสารที่อยู่ในยานั่นน่ะมันทำให้เราเนี่ย มันคิดเหมือนกับว่าเราเนี่ยต้องเสพยาตลอด ผู้ผลิตมันคำนึงถึงที่มันเนี่ยจะเอาตังค์อย่างเดียวเข้ากระเป๋าแต่มันไม่คำนึงถึงผู้บริโภค ว่าผู้บริโภคเวลาเขาเนี่ยเสพเข้าไปเนี่ยเวลาเขาเนี่ยกินเข้าไปเนี่ยรู้สึกยังไงเขาไม่คำนึงถึงผู้บริโภคถูกไหม ผู้ผลิตทำไงก็ได้ให้เงินเนี่ยเข้ากระเป๋า ถ้าคุณไปผลิตยาแล้วคุณนำมาไปจำหน่าย แต่คุณไม่คิดหรอกว่าผู้บริโภคเนี่ยจะรู้สึกยังไงว่าเวลาเสพเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้สมองเราเนี่ยอยู่ไม่นิ่งหรือเปล่าหรือว่าเสพเข้าไปเนี่ยเราจะได้ความรู้กลับมา ผู้ผลิตมันไม่คำนึงตรงนั้น ถ้าเรามีเรื่องดีๆเนี่ยเราก็ควรจะถ่ายทอดให้เขาเขาก็จะนำไปถ่ายทอดต่อ จนทำให้ประเทศเราเนี่ยไม่มียาเสพติด